เจอกันยามเย็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เหมือนเดิมคือเก่า กับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ก็ฝนก็เหมือนจะมาอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนตกดีขนาด แต่ก็ตกไม่แรงดอกพี่น้อง ตกพอแต่แบบตกพอแต่ให้รำคาญนะเนาะ ตกเยาะๆแยะๆมา แต่ก็เป็นผลดีเหมือนกันนั่นแหละ พอให้เขาเรียกว่า ตกอ่อยข้าวไม่ให้น้ำแห้งเนาะ มันก็ดีคือกันพี่น้อง ก็วันนี้ก็วันที่ 8 เนาะ วันที่ 8 กันยายน สำหรับใครที่สิใส่ปุ๋ยฮับฮวงก็เริ่มใส่ได้แล้วแหละพี่น้อง เริ่มใส่ได้แล้วแหละ เพราะว่าคือผมเคยพูดแล้วแหละว่า คือข้าวนาปี โดยเฉพาะไอ้มะลิ 105 กับไอ้ข้าวเหนียว กข 6 เนี่ย มันจะเริ่มถอดรวง เริ่มถอดรวงในช่วงกลางเดือน กลางเดือนตุลา ก็คือกลางเดือนหน้า แต่คือข้าวอันไหนที่มันสมบูรณ์ก็มันก็จะถอดเร็ว ถอดฮวงเร็ว ก็มันก็สิออกประมาณวันที่ 10 พี่น้อง วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 มันก็เริ่มจะโผล่แล้ว ไอ้ข้าวบริเวณไหนที่มันสมบูรณ์ต้นใหญ่นะ เพราะฉะนั้นก็ถามว่าตอนนี้ใส่ได้หรือยัง วันที่ 8 แล้วก็เริ่มใส่ได้แล้วพี่น้อง ใส่ได้แล้วแหละ เพราะว่าคือเหมือนที่ผมบอก ใส่เร็ว ใส่เร็ว คือผลดีมันจะได้เยอะกว่าผลเสีย ถามว่าใส่เร็วผลเสียมีไหม ก็มีคือกันพี่น้อง มีคือกัน เพราะว่าคือถ้าใส่เร็วเกินก็ข้าวมันก็ เขาเรียกว่ามันไม่ได้เอาไปเลี้ยงท้องได้เต็มที่ แต่ทีเนี้ยมันก็จะเอาไปเลี้ยงลำต้นสำหรับต้นที่มันแคระแกร็นแม่นบ่ล่ะ มันก็มีโอกาส คือว่าง่ายๆคือยังไงยังไงเนี่ย คือถ้าเราใส่ปุ๋ยเร็วเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ย มันก็ไม่ว่าแต่ใส่ปุ๋ยเร็วหรือใส่ปุ๋ยช้า มันก็มีทั้งผลดีผลเสียพี่น้อง แต่ทีเนี้ยการใส่ปุ๋ยเร็วเนี่ย ผลดีมันจะมีเยอะกว่าผลเสีย ผลดีก็คือทำให้ข้าวที่มันแคระแกร็นเนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้นมาทันเวลา แต่ผลเสียก็คือสำหรับข้าวที่มันสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยรับรวงเร็วเนี่ย ข้าวมันก็ยิ่งจะชะลูดสูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่หน้างานนะเนาะ อยู่ที่หน้างานอย่างว่านั่นแหละ แต่ทีเนี้ยถ้าเราไปใส่ปุ๋ยช้า หรือว่าใส่หลังจากไอ้วันที่ 20 กันยายนไปแล้วเนี่ย โดยเฉพาะภาคอีสานเรานะพี่น้องนะ โดยเฉพาะภาคอีสานเราคนที่หว่านข้าวเร็วเนี่ย ตั้งแต่เมษาพฤษภาแบบเนี้ย ไปใส่ในช่วงปลายเดือนกันยาเนี่ย อันนั้นมันก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่ามันเป็นการใส่ช้าจนเกินไป เพราะว่าถ้าเราใส่ช้าเนี่ย พอใส่ช้าปุ๊บเนี่ย ข้าวมันก็ถอดรวง คือไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยช้าแล้วข้าวมันจะถอดรวงช้าตามนะ ไม่ใช่พี่น้อง คุณใส่ปุ๋ยช้า ข้าวมันก็ถอดเวลาเดิม มันอาจจะเลทแค่ 3 4 5 วันแค่นั้นแหละ อย่างสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าคือค่าเฉลี่ยการถอดรวง ถอดยอดข้าวเนี่ยทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณกลางเดือนใช่ไหม ประมาณวันที่ 15 กลางเดือน แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าคุณใส่ช้าเนี่ย มันก็อาจจะขยับไปถอดยอดในช่วงวันที่ 20 ตุลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คือมันก็ขยับไม่มากหรือไม่บางทีมันก็ไม่ขยับเลยพี่น้อง มันก็ถอดยอดวันที่ 15 16 คือเก่า เพราะฉะนั้นนี่ พอมันถอดยอดเนี่ยทั้งที่ ปุ๋ยมันยังไม่หมดฤทธิ์ทั้งที่ใบมันยังเขียวต้นมันยังเขียวยังอวบ ยังเฟื้ออยู่เนี่ย มันเสี่ยงที่ โรคเพลี้ยแมลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อราหนอนกอ หรือว่าแมลงที่จะมา กัดมาเจาะกินน้ำเลี้ยง มันสิเฮ็ดให้ คือ มันจะทำให้เกิดโรคต่างๆนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าคือ ต้นข้าวมันเขียวมันอวบไงพี่น้องพอต้นข้าวมันเขียวมันอวบกะ พวก ศัตรูพืชศัตรูข้าวพวกหนอนพวกแมลงมันมักพี่น้องมันชอบข้าวที่เขียวๆอวบๆเนี่ย ผมเคยพูดแล้วว่า ข้าวอ่ะ อย่าให้มันเขียวเกินพี่น้องอย่าให้มันเขียวเกินคือให้มันเหลืองบ้างให้มันเหลืองบ้างเพื่อให้ต้นนี่มันแข็งพี่น้อง เพราะว่า โรคต่างๆมันไม่ชอบต้นข้าวที่มันแข็ง ก็คือคนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย คนเฮาก็คือกันนั่นแหละถ้าเห็น ผู้สาวคนไหนที่อวบๆขาวๆก็มักบ่พี่น้อง ขาวๆอวบๆนมใหญ่ๆมักบ่พี่น้องชอบแม่นบ่ล่ะ ข้าวก็คือกันพี่น้องข้าวก็เหมือนกันถ้าต้นข้าวมันได้เขียวได้อวบเนี่ยโอ้ย ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแมลงหนอนกอโดยเฉพาะสำคัญเนี่ยสำคัญนี่คือหมอกพี่น้องหมอกและความชื้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยจะทำให้ ข้าวของเราเนี่ยมันอาจจะ เขาเรียกว่าตกม้าตายตอนจบ ตกม้าตายตอนจบเพราะอะไร เพราะว่าใส่ปุ๋ยรับรวงที่มันช้าจนเกินไป ช้าจนเกินไป ผมเคยพูดแต่ละคลิปก็หลายครั้งแหละคือ เราควรจะใส่ไม่เกินวันที่20พี่น้องไม่เกินวันที่20กันยายนเนี่ยคือถ้าเลยนั้นเนี่ยมันก็คือการใส่ช้าแล้วถ้าเลยวันที่20กันยาไปแล้วมันกลายเป็นใส่ช้าไปแล้วพอใส่ช้าเนี่ยประสิทธิภาพหรือว่าประโยชน์ที่เฮาสิได้รับ ไม่ว่าจะ ข้าวได้รับเนี่ย เฮาก็ข้าวได้รับน้อยแต่ว่าเราเสียเงินไปเยอะนี่เฮาก็เสียประโยชน์ข้าวก็เสียประโยชน์ข้าวก็กินปุ๋ยไม่หมด ทำให้ดินแน่นดินล็อกส่งผลเสียต่างๆพี่น้องมันแค่เหตุผลเดียวเหมือนที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะคือ การใส่ปุ๋ยเนี่ย แค่สมมติว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเกินหรือว่าใส่ปุ๋ยช้าเนี่ย มันส่งผลเสียกับหลายๆโรคเลยเด้พี่น้อง บางคนก็ บอกว่าไอ้อะไรนะโรคเพลี้ยโรคแมลงมันมากับไอ้ อะไรนะสภาพอากาศอันนั้นก็มีส่วนพี่น้องก็มีส่วนแต่ทีเนี้ยคือถ้าข้าวเราแข็งแรง ข้าวเราไม่ใบเขียวเกินเนี่ย ถามว่าพวกเพลี้ยพวกแมลงมันจะเข้าไหมมันก็เข้าอยู่พี่น้องแต่มันเข้าน้อยเปรียบเทียบเหมือนคนเฮานี่แหละพี่น้องเปรียบเทียบเหมือนคนเรานี่แหละคือ คนไหนเนี่ยคนไหนที่เขาร่างกายเขาแข็งแรงเนี่ย คนไหนที่ร่างกายเขาแข็งแรงเนี่ย ถามว่าเขาเป็นไข้ไหมเขาเป็นโรคไหม เขาก็เป็นบ้างพี่น้องแต่ว่าก็นานๆเป็นทีแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายเขาแข็งแรงไง แต่คนที่ร่างกายอ่อนแอทีนี้สำหรับคนที่ร่างกายอ่อนแอเนี่ย ไม่ว่าจะโรคอะไรแหละนิดๆหน่อยๆก็เป็นตากฝนนิดหน่อยก็เป็นหมอกลงนิดหน่อยก็เป็นไข้อะไรประมาณนั้นคือมันอ่อนแออยู่แล้วไงว่าเห็นบ่เพราะฉะนั้นนี่การใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ยผมถึงบอกว่าให้ใส่พอประมาณ ใส่ให้ถูกช่วงถูกเวลา อย่าใส่ช้าจนเกินไป ใส่เร็วได้ไหมใส่เร็วก็ได้เหมือนกัน แต่มันก็มีข้อเสียของมันนั่นแหละพี่น้องก็คือ สำหรับไอ้ข้าวที่มันสมบูรณ์เนี่ย ถ้าเราไปใส่เร็วก็คือข้าวมันจะยิ่งชะลูดไง แต่ข้อดีของมันก็คือสำหรับไอ้ข้าวมันจะเหมาะกับไอ้ ข้าวที่ไม่ค่อยสวยการใส่ปุ๋ยเร็วนะมันจะดีมันจะเหมาะสำหรับข้าวที่ไม่ค่อยสวย ถ้าข้าวที่ไม่ค่อยสวยเราใส่ปุ๋ยเร็วไปเนี่ยมันก็เป็นการ ไปให้มันเจริญเติบโตให้มันสมบูรณ์ขึ้นไปอีกอันนี้คือข้อดีของมันแต่ข้อเสียเนี่ยมันจะการใส่ปุ๋ยเร็วเนี่ยการใส่ปุ๋ยรับรวงเร็วจะไม่เหมาะกับนาที่ มันสมบูรณ์อยู่แล้ว มันเฮาต้องเลือกเบิ่งพี่น้องเราต้องดูให้มันเหมาะกับพื้นที่เรานั่นแหละเหมือนที่ผมพูดนี่แหละพี่น้อง ว่าช่วงนี้ ถามว่าพื้นที่ไหนพอใส่ก็ใส่ได้พี่น้องแต่ถามว่าบางพื้นที่เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็ยังบ่ทันได้มีน้ำมันก็ยังใส่บ่ได้เห็นบ่เพราะฉะนั้นก็ยืดหยุ่นพี่น้องยืดหยุ่นเอายืดหยุ่นเอาความพอดีนั่นแหละ ยึดอยู่บนความพอดีดูสภาพพื้นที่เฮาเป็นหลัก เหมือนที่ผมพูดไปแหละคือเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเราไม่ต้องเชื่อผม แล้วทำดูแล้วก็เอามาคิดวิเคราะห์หลายๆช่องทางผมก็เห็นหลายช่องทางหลายช่องหลายยูทูบเบอร์ที่ทำเกี่ยวกับ การใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวเนี่ย อันนั้นแหละเฮาก็ไปดูหลายๆ ช่องทางพี่น้อง แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะกับนาเรา พื้นที่เรา อาจารย์แต่ละอาจารย์เขาก็มีเทคนิค แต่ละพื้นที่ก็พูดกัน เหมือนผมทำก็ประสบการณ์ผมก็อีกแบบหนึ่ง แม่นบ่ ประสบการณ์อีกอาจารย์อื่นก็อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นน่ะ เราเป็นคนปฏิบัติ เราเป็นคนดู เราก็หยิบเอาไอ้ส่วนที่มันดี ไอ้ส่วนที่มันเป็นประโยชน์กับเราน่ะ เอามาใช้พี่น้อง ส่วนไหนที่มันไม่ถูก เราดูแล้วเราพิจารณาแล้วว่ามันไม่ใช่ว่ะ อะไรแบบนั้น เฮาก็บ่ต้องเอามาพี่น้อง พยายามเอามาประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะกับพื้นที่เฮา ก็ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย สำหรับไอ้วันนี้ก็วันที่ 8 แล้วเนาะ ก็เริ่มได้แล้วแหละพี่น้อง เริ่มได้แล้วแหละ ถ้าจะใส่ก็ แต่สำคัญก็ต้องดูนะพี่น้องเด้อ เบิ่งต้นข้าว ดูต้นข้าวว่ามันกลมหรือยัง ถ้ามันกลมแล้วก็ใส่ได้พี่น้อง อ่ะ โอเคครับผม